กลับไปยังมณฑลพิธีของ วัดเสาธงทองนะครับในเวลาบ่ายโมงก็จะมีพระธรรมเทศนาเทศจะเรียกว่าพระนักเทศจากจังหวัดสระบุรีจะได้มาเทศอานิสงส์การบวชเฉลิม บรรพชาสามเณร เฉลิมพระเกียรตินะครับ กระทรวงวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรี คณะสงฆ์อำเภอเมืองเพชรบุรีนะครับและคณะสงฆ์ของวัดเสาธงทอง ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพบวชสามเณร แปดสิบเก้ารูปเฉลิมพระเกียรตินะครับถ้ามีโอกาสนะครับ ในภาคบ่ายนะครับก็ไปพร้อมกันยังมณฑลพิธีนะครับไปร่วมกันบรรพชาสามเณร ก็ขอกราบเรียนเชิญตอนนี้ ขบวนผ้าไตรพระราชทาน ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ที่ มอบผ้าไตรเพื่อ บวชสามเณร เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันแม่แห่งชาตินะครับก็ขอกราบเรียนเชิญครับในวันนี้นะครับในภาคเวลาบ่ายโมง ก็จะมีการเทศอานิสงส์ การบวชบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนนี้เราก็ได้นำเขาเรียกว่านาคน้อยนะครับสามเณรน้อย ตอนนี้ยังไม่ได้บวชนะเรียกว่ามาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน หลังจากนั้นเราจะกลับไปยังมณฑลพิธีของวัดเสาธงทองและในภาคบ่ายก็ขอกราบเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนนะครับจะร่วม ทำบุญผ้าไตรก็ดี นะทำบุญ ถวายน้ำปานะทำบุญถวายอาหารเช้าเพล ก็ ร่วมกันได้นะครับเรามีปัจจัยมีอะไรก็มาใส่ในพานของพระไตรพระราชทานนะครับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับตอนนี้ขบวนเราก็ มาจอดอยู่ตรงนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่ง เราจะได้ นำ เรียกว่านาคน้อยสามเณรน้อยนี่นะครับที่จะกลับไปยังมณฑลพิธีของวัดเสาธงทองกัน ก็เรียกว่า จะได้เข้าร่วมพิธี มีพระธรรมเทศนาเทศ ก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพ ทำบุญผ้าไตรก็ดีทำบุญ ถวายอาหารเช้าเพล แต่สมแต่ สามเณรนะครับที่บวชเฉลิมพระเกียรติก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับตอนนี้เรียกว่า ขบวนสามเณร ก็ได้ วนนะ วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเจ้าพ่อสังฆการในคารวะเป็นพระพุทธรูปนะที่ จังหวัดลพบุรีเราเคารพนับถือ ก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะทุกท่านเลย สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ได้ยินเสียงตรงนี้จะร่วม อนุโมทนาบุญ บวชสามเณร บรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรตินะครับก็ขอกราบเรียนเชิญ ทุกทุกท่านนะ ร่วมทำบุญได้ที่ ผ้าไตรพระราชทานนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญครับ
อาจารย์ยังไม่เกษียณเลยเว้ย
วนเลยลูกเดินเข้าไป
วนซ้ายออกนั่นเลยครับ
ซ้ายลูกเข้าซ้ายแล้ววนออกขวามาเลย เข้าซ้ายลูกออกขวามาลูก เกี่ยวอะไรกันมึงมาทำงานเถอะปล่อยให้รถมันทำไม่เกี่ยวกันเลย
นี่นะศิษย์เก่าวินิต วันนี้ครับอาจารย์ อาจารย์ฮะวันนี้วัน มาบวชสามเณรเหรอฮะ
ค่ะ
กี่รูปครับ
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้ารูปนะครับผม
ให้กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวัน เฉลิมพระชนมพรรษาท่านค่ะ
อ่าครับผมวัดที่เสาธงทอง
ค่ะที่วัดเสาธงทอง
แล้ววันที่สิบสองสิงหาก็เดี๋ยวมีตักบาตรป่ะ อ่าฮะเดี๋ยวขอบคุณอาจารย์มากครับ ครับ
ไหว้แล้ววนออกมาลูกไหว้แล้ววนไหว้แล้ววนออกขวาเลยไหว้แล้ววนออกขวาเลยไหว้แล้ววนออกมาแล้วออกเลยวนขวา
นี่คืองานของโรงเรียนวินิตนะฮะ จากพวกเราพวกไทยนะฮะสวัสดีครับ